ครับสวัสดีนะครับวันนี้ก็เป็นวันเสาร์ที่ 25 กันยายนนะครับก็ เป็นวันที่ หลายคนจะได้มีโอกาสพักอยู่กับครอบครัวให้เรามีความสุขและความปลอดภัย ภายใต้การ ปกป้องนะจากพระโลหิตของพระเยซู และสิ่งที่สำคัญเราเองต้องใช้เวลาอยู่กับพระเจ้าก่อน เพื่อพระองค์จะอวยพรแก่เราพระธรรมที่มาถึงพวกเรา ต่อจากเมื่อวานนั้นก็คือ1พงศ์กษัตริย์นะครับบทที่4นะครับ หัวข้อวันนี้ผมตั้งชื่อว่าโซโลมอนปกครอง ด้วยพระปัญญา อันนั้นพระคัมภีร์เริ่มพูดบรรยายถึง การที่หลังจาก ที่โซโลมอนอธิษฐานพระเจ้าทรงตอบเขา และประทานปัญญาให้กับเขาแล้วในบทที่4นั้น พระคัมภีร์พูดในรายละเอียดว่าภายใต้การปกครอง ครอบครองของการเป็นกษัตริย์ของโซโลมอน ด้วย นะพระปัญญาหรือปัญญาที่พระเจ้าให้กับเขานั้น มีอะไรบ้างที่เกิดขึ้นผมแบ่งเพื่อเข้าใจง่ายๆทั้งหมด3หัวข้อด้วยกัน คือการบริหารจัดการ ความจำเริญรุ่งเรืองนะและประการสุดท้ายข้อ3คือพระปัญญาพระราชกิจพระนามเลื่องลือ ให้เรามาดูประการที่1นะครับการบริหารจัดการข้าราชการ ตั้งแต่บทที่4ข้อที่2ถึงข้อที่19ผมคงไม่มีเวลาดูรายละเอียดนะมี ตำแหน่ง หน้าที่ต่างๆที่ทำไมครับโซโลมอนได้เลือกและแต่งตั้งขึ้นและรวมทั้งตั้ง นะครับพวกข้าหลวง12คนเพื่อ บริหารจัดหาเสบียงอาหารนะครับให้กับราชสำนัก นะทั้ง10ปี นั้นนะครับเราเห็นถึงการบริหารจัดการที่ดีมากทีเดียวด้วยปัญญาที่มาจากพระเจ้า บทเรียนที่เราได้นำไปครั้งนี้ที่ใช้นะครับ2ข้อคิดคือ เรา นะที่เป็นผู้นำ นะครับ นะเราต้อง เมื่อเรามีปัญญานั้นเราต้องมีปัญญาในการเลือกใช้คน นะครับแล้วบริหารจัดการที่ดีด้วย นะครับ การบริหารจัดการที่ดีนะครับ มันหมายถึงการมีระบบระเบียบวินัย นะครับที่ดี ไม่ว่าจะเป็น ในที่ทำงาน นะของเราถ้าเราเองเป็นหัวหน้างานหรือในคริสตจักรผู้ที่เป็นผู้นำศิษยาภิบาล และรวมทั้งในครอบครัวของเราหรือในชีวิตของพวกเรา เราต้องการปัญญา จากพระเจ้า ในการที่จะใช้คน และบริหารจัดการคน นะครับเพื่อให้เกิดระบบระเบียบวินัยที่ดีเราลองคิดดูว่าถ้าคนจำนวนประชากร จำนวนมากมายนะครับ พระคัมภีร์ใช้ก็เหมือนอย่างเม็ดทรายในทะเลถ้าไม่มีการบริหารจัดการที่ดีแล้ว นะครับคงจะวุ่นวายนะนั้นเราต้องการปัญญา นะครับประการที่สองข้อคิดหรือการนำไปใช้ แม้ว่ากษัตริย์โซโลมอนมีปัญญาเฉลียวฉลาดมากนะครับเหนือกว่า นักปราชญ์หลายคนที่พระคัมภีร์เอ่ยชื่อ แต่ว่า นะครับโซโลมอนก็ต้องการผู้ช่วยหรือผู้สนับสนุน นะ โซโลมอนไม่สามารถบริหารจัดการประเทศให้พบกับความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองได้ปราศจากผู้ช่วยผู้สนับสนุน สิ่งหนึ่งที่ดีมากในที่นี้นะครับถ้าเราเป็นผู้นำ หรือเป็นเจ้าของบริษัทหรือในคริสตจักรแต่ถ้าเรามามองใกล้ตัวของพวกเรา นะ เราเองนะครับ ต้องการ ผู้ช่วยผู้สนับสนุนเราจะไม่สามารถทำคนหนึ่งแม้ว่าเราจะเก่งกาจสามารถมีสติปัญญาเฉลียวฉลาดอย่างไรก็ตาม เราคนเดียวไม่สามารถกระทำได้ เราต้องการ ผู้ที่จะช่วยเหลือสนับสนุนเรา ในงานที่เราเองทำ นะครับอันนั้นให้ข้อคิดกับพวกเรานะครับ โอเคนะประการที่สองครับ ความจำเริญรุ่งเรืองของประเทศอิสราเอล ในพระคัมภีร์บรรยายในข้อที่ 20 ถึงข้อที่ 28 พูดถึง สภาพของอิสราเอลประเทศที่ภายใต้การปกครอง ของโซโลมอนที่ด้วยปัญญาของพระเจ้า ว่าพบกับความสำเร็จความจำเริญรุ่งเรือง นะอย่างไรบ้างนะผมให้ข้อคิดนะครับคือมีกำลังคน นะจำนวนมากเหมือนดังเม็ดทรายในทะเล พวกเขามีความสุขครับเขาบอกกินและดื่มและมีจิตใจเบิกบาน นะไม่เพียงเท่านั้นนะครับ ประเทศอิสราเอลในช่วงนั้นมีอำนาจครับคือปกครองตั้งแต่ยูเฟรติสแผ่นดินฟิลิสเตียไปจนกระทั่งถึงอียิปต์ทางใต้ แล้ว ความมั่งคั่งครับคนเหล่านั้นได้ถวายเครื่องบรรณาการ นะครับ ไม่เพียงเท่านั้นนะครับความ อุดมสมบูรณ์ในเรื่องของอาหาร ในข้อที่ 22 แต่ละวันที่ข้าราชการและโซโลมอนเนี่ย ได้กิน นะครับบนโต๊ะอาหารนั้นมากมายที่บรรยายไว้ แล้วข้อที่ 25 พูดถึงความปลอดภัย นะครับ ก็อยู่ภายใต้ นะครับต้นซุ้มใต้ต้นซุ้มองุ่นและใต้ต้นมะเดื่อของตน คือไม่กลัวว่ามีภัยศัตรูมามีความปลอดภัย เราได้เห็นต่อไปนะครับ เห็นความมั่งคั่งครับมันมั่นคงใช้คำว่ามั่นคงมีทหารมีคอกม้า 40,000 มีทหารม้า 12,000 คน นะครับแล้ว ทำไมครับมีทุกอย่างให้ความมั่นคงทางด้านกำลังทหารนั่นเอง พระคัมภีร์พูดสรุปในตอนข้อที่ 27 ไม่ให้สิ่งใดบกพร่องหรือขาดเลย นะมีความทุกอย่าง เน้น สิ่งหนึ่งที่เราได้เรียนรู้ในที่นี้นะครับ ปัญญานั้นสำคัญมาก นะครับเมื่อเรามีปัญญา ความ จำเริญรุ่งเรืองความมั่งคั่งความปลอดภัยอำนาจ ความสุข นะ ก็จะทำไมครับก็จะติดตามมาทำให้ย้อนกลับไปเมื่อเรานำไปใช้อันนั้นเนี่ย ถ้าเรากลับไปในบทที่3ข้อที่13ถึงข้อที่14นะพระเจ้านั้นทรงสัตย์ซื่อที่ทำตามคำสัญญาของพระองค์ ที่พูดไว้ว่าเราจะให้สิ่งที่เจ้าไม่ได้ขอ ด้วยคือทั้งความมั่งคั่งเกียรติเนี่ยเพื่อจะไม่มีกษัตริย์องค์ใดเปรียบเทียบเจ้าได้ตลอดวันเวลาทั้งสิ้นของเจ้า พระเจ้านั้นสัตย์ซื่อจริงๆนะครับที่สัญญาไว้กับโซโลมอนเพราะว่าเขาได้ขอปัญญาไม่ได้ขอเพื่อตัวเอง นะครับแล้วพระเจ้าเขาบอกว่าพระเจ้าจะเพิ่มสิ่งเหล่านี้ให้หรือในมองอีกด้านหนึ่งเมื่อเรามีปัญญา นะครับเราก็จะมีสิ่งเหล่านี้ติดตามมานะ ประการที่3ครับ ในภายใต้การปกครองบริหารด้วยปัญญา ของโซโลมอนนั้นไม่เพียงแต่มีการบริหารจัดการที่ดีมีความจำเริญรุ่งเรืองของประเทศประการที่3คือพระปัญญาพระราชกิจและพระนามของพระองค์ก็เลื่องลือไป ตั้งแต่ข้อที่29นะเป็นต้นไปจะพูดบรรยายถึง ผลงาน ที่ นะโซโลมอนได้กระทำไว้นะครับ เมื่อท่านได้รับพระปัญญาของพระเจ้า นะทำไมครับ ก็ เขียนนะ แต่งบทกลอนสุภาษิต บทกวีนะครับพูดบรรยายถึงต้นไม้ต้น พวกดอกไม้ถึงสัตว์บกสัตว์น้ำสัตว์เลื้อยคลานแม้กระทั่งปลาคือทุกอย่าง นะครับพวกมีปัญญา ความรู้ครอบครองครอบคลุมไปทุกๆด้าน นะครับท่านได้แต่ง บทประพันธ์ต่างๆด้วย นะครับก็ทั้งหมดเหล่านี้นั้น มาจากพระปัญญาที่ โซโลมอนมี แล้ว คนนะจากประเทศต่างๆก็หลั่งไหลกันมาเพื่อฟังสติปัญญาคำสอน จาก นะครับกษัตริย์โซโลมอน สิ่งหนึ่งที่เราได้เรียนรู้ที่นี้นั้นก็คือ คำถามอยู่ที่ว่า พระเยซูคริสต์นะครับในพระคัมภีร์นะบอกกับพวกเราบอกว่าเป็นพระปัญญาของพระเจ้า ถ้าเรามีพระเยซูในชีวิตของพวกเรา เกียรติความมั่งคั่ง นะครับ แล้วก็อำนาจ นะครับชีวิตนิรันดร์ นะอันนั้นเป็นหมายถึง ไม่ใช่ฝ่ายโลกนะฝ่ายวิญญาณ นะ พระเจ้าก็จะเพิ่มเติมให้กับพวกเราด้วยถ้าเรามี พระองค์ ประการที่สุดท้ายที่เราจะนำไปใช้ นะเราอาจจะถามว่าเอ๊ะเราจะได้ปัญญานั้นได้อย่างไร นะเราจะมีปัญญาเหมือนอย่างโซโลมอนในการดำเนินชีวิตคริสเตียน หรือในการ ทำไมครับในการที่เราจะบริหารจัดการงานของพวกเราในที่ทำงานหรือในคริสตจักรของพวกเราได้อย่างไรคำตอบนั้นก็คือเราอธิษฐานขอ นะครับ แล้ว นะ โซโลมอนพูดในสุภาษิตบทที่1ข้อที่7บอกว่า นะความยำเกรงพระเจ้าเป็นที่เริ่มของปัญญา เรามีปัญญาของพระเจ้าก็โดยที่เราเอง นะครับมีใจที่ยำเกรงพระเจ้าและทูลขอปัญญานั้นจากพระเจ้า ในชีวิตของพวกเราเพื่อช่วยเราในการดำเนินชีวิต นะคริสเตียนที่ดี ขอพระเจ้าอวยพรพระวจนะของพระองค์พระวจนะของพระองค์เป็นจิตวิญญาณและเป็น ชีวิตนะครับ